ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ ที่จะ ลงโปรแกรม AS400 นะครับ ก็คือจะมี Link อยู่ 2 Link ด้วยกันนะครับ ที่แปะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ Link แรกเนี่ยจะเอาไว้สำหรับสมัครนะครับ Server AS400 ฟรีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี Server 400 เอาไว้เล่นนะครับ เว็บนี้ก็สมัครไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่ง User Password มาให้เราล็อกอินนะครับ ส่วนตัวที่ 2 เป็นตัวโปรแกรมนะครับ ผมได้เอาไป อัปโหลดขึ้นไปไว้ที่ Google Drive ไว้ให้นะครับ ที่ Link นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าอัน พับ 400 ให้ดูก่อนนะครับ ตัวหน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุด สมัครก็คือเราเลือกตรงนี้ครับ Sign up ครับ จากนั้นให้เรากรอก ชื่อเรานะครับ นามสกุล แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ User ที่ต้องการให้ทางพับ 400 เขา create ให้นะครับ จากนั้นเลือก Submit ครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวทางเว็บเนี่ยเขาจะส่ง User Password มาให้เรา ทางอีเมลนะครับ คราวนี้เราไปดู Link ที่ 2 นะครับ ที่จะเข้าไปโหลดตัวโปรแกรม AS400 นะครับ ก็ให้เข้าตัวตาม Link นี้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บเราจะพบกับโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า V7R1 นะครับ ที่ผมอัปโหลดขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ เลือกดาวน์โหลดไปไว้ที่คอมของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอเรา ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ก็จะได้โฟลเดอร์ V7R1 มานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราจะเริ่มลงที่ตัว Setup ก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเครื่องใครเป็น 32 บิตให้เข้าโฟลเดอร์นี้นะครับ ส่วน ถ้าใครเป็น 64 บิตเนี่ยให้เข้าโฟลเดอร์นี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลือก Setup ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็กด Next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นกด Finish นะครับ แล้วก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้า Service Pack นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับแค่ถ้าเครื่องไหนเป็น 32 บิตให้เข้าโฟลเดอร์นี้นะครับ ส่วน 64 บิตให้เข้าโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงทีละตัวจนครบนะครับ ลงตัวนี้แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นเมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา restart 1ครั้งนะครับ ตัวไอคอนก็จะมาปรากฏที่หน้าจอพวกนี้นะครับ วิธีการสร้างไอคอนที่หน้าจอนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ครับ IBM iAccess for Windows นะครับ จากนั้นเลือก Emulator นะครับ จากนั้นเลือกตัวนี้ครับ Start นะครับ Start Config นี่นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก New Session นะครับ ครับ ก็จะปรากฏหน้าจอ config ของเราขึ้นมานะครับ ก็ให้ใส่ตรงนี้เป็นคำว่า pub400.com นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่เราจะเข้า Server ฟรีที่เราสมัครไว้ครับ จากนั้นกดส่วนอื่นนี่เลือกตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เราก็จะมาที่หน้าจอล็อกอินนะครับ ให้เราใส่ user ที่เราได้ทางพับ400เขาส่งมาให้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกด enter ครับ กด enter ไปจะถึงหน้านี้ คราวนี้ก็จะเป็นเครื่องเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ขอจบการสอนลงโปรแกรมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ลิงก์พวกนี้ โอเคครับ